นบีบอกกล่าวตรงนี้ว่ามูรูเอาลาดะกุมบิศอละห์วะฮุมอับนาอุซับอิซินีน พวกท่านทั้งหลายจงใช้ลูกให้ละหมาดใช้นะครับใช้แกมบังคับเมื่อเขาอายุเจ็ดขวบ วัตริบูฮุมวะฮุมอับนาอูอัชรินและจงกวดขันตีพวกเขาในขณะที่เขามีอายุสิบขวบถ้าหากว่ามีการทิ้งการละหมาดวะฟัริกูบัยนะฮุมุลมาดอญะและจงแยกที่นอนจากพวกเขาแล้วเมื่อเขาอายุได้สิบขวบตีด้วยถ้าไม่ละหมาดแยกที่นอนอย่านอนรวมกับพวกเขาเหล่านั้นให้รู้ว่าสิบขวบเนี่ยเป็นคนโตแล้วไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วต้องตี หลักการอิสลามเลยบอกกับพวกเราว่าพ่อแม่ที่ไม่ตีลูกเนี่ย เป็นพ่อแม่ที่ประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการอบรมลูกนบีบอกไว้ชัดเจน หลักการของไม้เรียวนี่ใช้ได้ตั้งแต่วันสร้างโลกจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ การตีเลยต้องเกิดขึ้นอยู่ทุกยุคทุกสมัย ท่านอย่าบอกเลยว่าเลี้ยงลูกเจ้าจะไม่ตีเราจะคุยกันดีๆบอกได้เลยก็ล้มเหลว เพราะมันเป็นคำสั่ง ถ้าดื้อต้องตี ต้องอบรมนบีถึงขั้นบอกกับพวกเราว่าอัลลิกุเซาตอ จงแขวนไม้เรียวไว้เนี่ยแขวนไว้ตรงไหน ให้ซูยารอฮูอะห์ลุลบัยตี ในสถานที่คนในบ้านที่เราต้องอบรมเขาต้องเห็นทุกวัน ไม้เรียวท่านอย่าไปลักซ่อนบนตู้เย็นไม่เอา อย่าไปเหน็บข้างฝาแขวนไว้เลย แล้วแขวนไว้ให้ทุกจุดว่าลูกของเราต้องเห็นภรรยาต้องเห็นคนที่กวดขันต้องแขวนไม้เรียวแล้วทุกคนต้องเห็นฟาอินนะฮูอะดะบุลละฮุมเพราะไม้เรียวคือตัวที่จะสร้างการอบรมมารยาททางศาสนาให้กับทุกคนในครอบครัว ต้องมีไม้เรียวพี่น้องครับเห็นไหมครับ ว่าหลักการอิสลามบอกว่าวันนี้ลูกไม่ละหมาดท่านเห็นความล้มเหลวมาหลายบ้านแล้ว เกรงใจลูก ลูกโตปูนนี้แล้วเวลาใช้ลูกก็ใช้ไปอย่างนั้นแหละไม่ละหมาดก็บอกให้มันละหมาดแล้วมันไม่ละหมาดก็ว่าอย่างนี้แล้วหลักการอิสลามเขาสอนว่าเจ็ดขวบใช้ สิบขวบไม่ละหมาดหวดเลย แล้วลงหวดนะครับมนุษย์เรานี่จะเข็ดหลาบแต่ผลปรากฏว่าอยากจะได้ลูกที่ซอเลียเนี่ยไม่เคยสร้างกระบวนการอย่างนี้เลยให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไอ้คนใช้นี่แหละมันไม่สร้างกระบวนการเคร่งละหมาดนั่นคือปัญหา ลูกมันเลยเห็นไง ไอเราบอกว่ามีหน้าที่ใช้ลูกให้ทำการละหมาดแต่ผลปรากฏว่าไอคนใช้ไม่แสดงบทบาทความสำคัญของการละหมาดเลย ลูกเนี่ยเวลามันเห็นพ่อกับแม่เนี่ย ไม่เคร่งครัดในการละหมาดท่านรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นง่ายนิดเดียว การละหมาดจะกลายเป็นเรื่องเล็กสำหรับลูกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลักการอิสลามเลยสอนไว้อย่างนี้ท่านจำนะครับนี่คือคำพูดของคนในยุคสลัฟซอเลียสามร้อยปีหลังนบีสิ้นพระชนม์เขาเอาอย่างนี้เลย เขาบอกว่าลิยกุลอิสลาฮุกาลิอับนาอิกะ อิสลาฮะกาลินัฟซิกะ เวลาท่านจะพัฒนาลูกของท่านให้ดี ก่อนอื่นเลยท่านไม่ต้องไปคุยกับเขา ท่านพัฒนาตัวท่านให้ดีในเรื่องนั้นเสียก่อน อยากจะให้ลูกดีในเรื่องละหมาดท่านละหมาดแข็งขันให้ลูกเห็นก่อน ฟาอินนาอูยูบะฮุมมะกูดะตนบิไอบิกา เพราะสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องในตัวลูกเนี่ย มันถูกผูกไว้กับข้อบกพร่องในตัวพวกท่านทั้งหลายเอง ถ้าท่านบกพร่องในเรื่องอะไรลูกก็จะเห็นเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กเสมอ วันนี้ไปปลุกลูกละหมาดซุบฮี พ่อยังไม่ละหมาดเลยมะเขาอยู่เรียก ย่อเรียกลูกละหมาดซุบฮีมะยังนอนอยู่เลยลูกก็เห็นว่าหรือเราเป็นเด็กเราเลยถูกใช้ คนผู้ใหญ่อย่างมะยังไม่เห็นเคร่งครัดก็เลยน่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องของการละหมาด ถ้าจะพัฒนาใครเคร่งครัดเรื่องนั้นเสียก่อน อย่าเอาข้อตำหนิของตัวเราเองจนกระทั่งมันไปผูกขาดเป็นข้อตำหนิที่ลูกมี ฟัลฮาซานุ ดังนั้นความดี อินดาฮุมในสายตาของลูกเนี่ยมาฟาอัลตาก็คือสิ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำ ลูกเนี่ยไม่ต้องคุย แต่ถ้าเราทำดีอยู่ตลอดตลอดนะลูกมันจะบอกว่าอ๋อความดีคือสิ่งที่ย่อทำเป็นประจำความดีคือสิ่งที่มะทำเป็นประจำวัลกอบีฮูมาตารอกตา แต่ความไม่ดีความชั่วเนี่ยคือสิ่งที่เราทิ้งเป็นประจำ ลูกจะบอกอย่างนี้เลยนี่คือเด็กนะครับสอนแบบเด็กๆเลย เพราะฉะนั้นผมบอกกับท่านทั้งหลายว่าการจะได้มาซึ่งลูกซอเลียนี่ไม่ธรรมดา เราอย่าบอกสิครับว่าลูกซอเลียเอาไปผูกขาดกับโรงเรียนที่นี่เรียนฟัรดูอีนเดี๋ยวโตขึ้นไปเป็นลูกซอเลียไม่มีทาง